สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ควันหลงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ สาวงามจากอำเภอราษีไศลคว้ามงกุฎธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่สาวงามจากอำเภอขุนหาญได้รับรางวัลขวัญใจธิดาสี่เผ่าไทยไปครองค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ เวทีกลางงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมการประกวดธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษในงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการในการตัดสินการประกวดธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วย ดอกเตอร์อุดมศักดิ์เพชรผา ศึกษาธิการจังหวัดทำหน้าที่เป็นรองประธานกรรมการ และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ร่วมเป็นคณะกรรมการร่วมตัดสินการประกวด พิจารณาความสวยงามของรูปหน้ารูปร่าง บุคลิกภาพ การแต่งกายและปฏิภาณไหวพริบของสาวงามผู้เข้าประกวดให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม โดยในการประกวดครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต นายนพพงษ์พลาดิสัย และหัวหน้าส่วนราชการร่วมแสดงความยินดีและมอบรางวัลให้แก่สาวงามผู้ชนะการประกวดในครั้งนี้ด้วย นายสุรชาติธรศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าด้วยจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้กำหนดจัดให้มีการประกวดธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษในงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นทั้งนี้เพื่อให้สาวงามที่ชนะเลิศในการประกวดธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษเป็นทูตทางวัฒนธรรมทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษและเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศได้เข้ามาท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไป ทั้งนี้คณะกรรมการตัดสินนำโดยนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์การตัดสินทั้งจากความงามใบหน้ารูปร่างลักษณะบุคลิกภาพการแต่งกายและปฏิภาณไหวพริบแล้วได้ตัดสินประกาศผลการประกวดธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ผู้ได้รับรางวัลขวัญใจธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษได้แก่นางสาววารุณีโทแก้วมาในชุดชนเผ่าสวยสาวงามจากอำเภอขุนหาญส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลสายสะพายพร้อมถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้มอบสายสะพายถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลให้แก่ขวัญใจธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในส่วนสาวงามที่ได้รับรางวัลธิดาสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข สิบห้า นางสาวพฤกษาแขวงเมืองสาวงามจากอำเภอราศีสไลยส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลมงกุฎพร้อมสายสะพายถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขสี่นางสาวชยาดากาลพัฒน์สาวงามจากอำเภอศรีรัตนะร้านแสงทรัพย์ส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลสายสะพายพร้อมถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน แปดพัน บาท ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข สิบสี่ นางสาวคิมเบอรี่เออร์วินมัคคายสาวงามจากร้านปั้นนางส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลสายสะพายพร้อมถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน หกพัน บาทท่ามกลางความยินดีของผู้ที่ให้การสนับสนุนและผู้ที่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างคึกคักค่ะ